อัปเดตกระเป๋าสะพายกล่องดินสอ 5 ช่องด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาวๆถามหาเยอะมากนะคะ ทุกครั้งที่ผลิตมาก็หมดเร็วมาก เพราะว่าถ้าจะหากระเป๋าหนังจระเข้แท้ที่สวยงดงามและใช้งานดี ใส่วัตถุดิบให้เยอะที่สุดในประเทศไทย รวมไปถึงสายสะพายก็ยังเป็นสายหนังจระเข้5ช่องใช้งานก็เป็นซับหนังหมดเลย ในราคาเท่ากับน้องเอ๋นะคะ ก็ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว มีที่น้องเอ๋คนเดียวที่จัดให้หนักที่สุดในประเทศไทย ใส่วัตถุดิบให้มากที่สุดในประเทศไทย และน้องเอ๋ก็จัดให้ในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยด้วย พี่ๆขาน้องเอ๋มีสีละ2ใบแค่นั้น สีส้มได้2ใบแค่นั้นเลยนะคะ สวยสดโดดเด่นสำหรับคนที่ชื่นชอบสีสัน สดโดดเด่นและจัดจ้านก็จะไม่มีวันผิดหวังอย่างแน่นอน ใบนี้ขนาดความกว้าง 8 นิ้วสูง 5.5 นิ้วหนา 3.5 นิ้ว น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษเหมือนเดิมเพียงใบละ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะอ่ะ ดูความสวยนะคะ สีส้มรุ่นนี้ผลิตจากบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรหนังจระเข้แท้นะคะ ดูช่องใช้งานช่องที่1ค่ะพี่ๆค่ะ ช่องนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จต่างๆช่องสะดวกใช้ที่แบบเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องที่2ซับในผลิตจากหนังวัวแท้ นั่นแปลว่ามันจะแข็งแรงและทนทานมาก นั่นแปลว่าต้นทุนสูงมากด้วยหรูหรามากๆเลย อันนี้เป็นช่องที่2นะคะ ต่อด้วยช่องที่3ซับในเป็นหนังวัวอีกแล้วนะคะ และช่องที่4ซับในเป็นหนังวัวอีกแล้วค่ะ ช่องที่5ค่ะ ทั้งหมด5ช่องใช้งานด้วยกัน 1 2 3 4 แล้วก็5 เห็นไหมคะว่าสิ่งที่น้องเอ๋บอกนะคะว่าน้องเอ๋ใส่วัตถุดิบให้มากที่สุดในประเทศไทยนี่เรื่องจริงเลยนะ แล้วก็ในราคาแบบนี้สายสะพายจะเป็นสายหนังจระเข้นะคะ หายากมากเลยปกติไม่มีแต่น้องเอ๋จัดให้ อันนี้คือสีที่1ค่ะ พี่ๆค่ะถ้าสนใจกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่สีดำเสียค่ะสีดำเรามีเท่าไหร่คะ น้อยมากนะสีดำมี5ใบแค่นั้น ถ้าพี่ๆชื่นชอบรุ่นนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ ทุกออเดอร์น้องเอ๋มีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะ ของแถมของหน่อยก็จะเป็น ขาจระเข้แท้อะ สวยน่ารักนะคะ ก็เอาไว้ห้อยพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้าน นกเอ๋ยย้ำตลอดว่ามันแพงมาก แล้วมันทำยาก ต้องเลาะเนื้อเลาะกระดูกออก แล้วก็ฟอกยัดนุ่นนะคะ เสร็จแล้วตอกอะไร ค่าแรง ค่าทำสี เอาเถอะพี่ๆคิดดูเอาแล้วกันว่าบนห้างเขาขายชิ้นละ1,000 กว่าบาท น้องเอ๋จัดให้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีดำ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะใส่กระเป๋าตังยาวไม่ได้นะคะพี่ๆคะแต่ว่ากระเป๋าสตางค์เล็กโทรศัพท์ไม่มีปัญหาค่ะ เครื่องสำอาง กุญแจรถ กุญแจบ้าน ไม่มีปัญหาค่ะ และยังมีช่องเล็กช่องน้อย ให้พี่ๆได้ใส่ของเพิ่มอีก เนี่ยค่ะ สารพัดประโยชน์มาก แล้วดีไซน์ก็คือสวยมาก สีดำนะคะ น้องเอ๋ก็จะหยิบตัวอย่างมาให้ดูแค่สีละ1ใบนะ หางซิปก็เป็นหนังจระเข้ สายสะพายก็เป็นหนังจระเข้ แต่สวยทุกใบแน่นอน สามารถขอดูภาพและเลือกได้เลยว่าพี่อยากได้ใบนี้ค่ะ พี่อยากได้ใบนี้ค่ะ อยากได้ลายเล็กลายใหญ่บอกได้เลยนะคะ น้องเอ๋ตามใจ น้องเอ๋เอาใจ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือ เอาอุ๊ยลืมดูก้น <laughs> สวยมากเลย ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ มีแค่สีละ2ใบนะ ชอบสีไหนให้ตัดสินใจไวนะคะ และสีนี้สามารถมีมากกว่า1รุ่นเนี้ยสามารถมีมากกว่า1ใบได้เลย เพราะว่าพี่ๆสามารถสะสมอะเนาะของสวยของงามของดีที่ไม่มีที่ไหนจะผลิตให้เท่ากับน้องเอ๋อีกแล้ว น้องเอ๋ใส่วัตถุดิบเยอะมากจริงๆนะคะ กล่องดินสอ5ช่องตัวนี้พี่ๆดูค่ะ สีชมพูค่ะ เป็นชมพูพาสเทล สวยสวย น่ารัก น่ารัก ตัวสายสะพายนะคะ สามารถปรับได้ อยากได้สั้น อยากได้ยาวก็ปรับได้ตามความชอบเลย สะพายสั้นก็สวย cross body ก็สวยนะคะ มาต่อกันที่สีชมพูนะคะ เป็นชมพูพาสเทล ดูเอา ดูเอา ให้ดูใกล้ๆ ทีนี้เวลาเข้าใกล้กล้องอ่ะ พี่ๆ เวลามาโดนไฟน้องมันอาจจะดูซีด น้องเอ๋จะยืนในระดับที่แบบสีมันใกล้เคียงกับของจริงที่สุดก็แล้วกันเนาะ แต่จริงๆ หนูอยากให้ดูหนังใกล้ๆมาก เพราะว่าหนังอ่ะ คัดพิเศษ หนังสวย ขายในราคาย่อมเยาก็จริง ขายถูกก็จริง แต่หนังสวยมาก ดูค่ะ หนังที่น้องเอ๋ใส่ให้พี่ๆอ่ะ สวยมาก พี่ๆดูสิ ดูช่องใช้งานสิ ดูดิ รู้ไหมคะ กระเป๋าที่มีช่องใช้งานเยอะ จะเป็นกระเป๋าที่มีค่าแรงสูงมาก กระเป๋าที่มีซับในหนังวัวหลายช่องแบบนี้ ก็จะเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมากๆนะคะ สายสะพายเป็นหนังจระเข้ ก็แพงมากค่ะ มาต่อกันที่สีต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลทอง สีละ2ใบนะคะ ให้ตัดสินใจไวๆนะจ๊ะ วัยรุ่นจ๋าดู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  เห็นถึงความสวยงามไหม เห็นถึงความหรูหราไหม เห็นถึงหนังที่สวยงามไหม หนังคัดเกรดพิเศษนะคะ แผลลึกแผลยาวไม่มี โดดเด่นและดูดีมาก สีน้ำตาลทอง พี่ๆสามารถเอาไปใช้กับเสื้อผ้าได้ ทุกสีเลย อันนี้ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างใช้งานง่าย มีความเรียบหรูดูดีซับในเป็นหนังวัวนะคะ ว้าว ซับในก็จะออกแบบเป็นสีส้มนะ ก็เป็นหนังแท้นะ พี่ๆเขาก็ใส่ซับหนังให้นะ ดูดิ สวยแบบ two-tone ตัดกันมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดู cross body ออกมาก็น่ารัก ตัวเนี้ยอ่ะ ดูค่ะ พี่ๆค่ะ ดู อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นรุ่นที่สวยมากๆ สะดวกใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็มีช่องใช้งานเยอะทำให้สาวๆหลายๆท่านที่แบบจะพกกระดาษทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าข้าวของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบขนาดมันคือกำลังดีกำลังสวยมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ พี่ๆค่ะสีต่อไปเป็นสีม่วง ดูดิ หนังแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่นำมาผลิตให้กับพี่ๆเนี่ย ดูนะ แผลลึกแผลยาวไม่มี คัดอย่างสวยและดูดีมาให้ ค่าทำสีแรงมากนะคะ พี่ๆค่ะคือการจะทำงานออกมาให้ได้หลายสีสันแบบเนี้ยค่ะ ต้นทุนคือสูงมากนะ ที่น้องเอ๋เล่าให้กับพี่ๆฟังว่าค่าซับหนัง 5 ช่องเนี่ย ถ้าตีเป็นต้นทุนแบบถูกที่สุดนะคะ 1,000 เฉพาะค่าซับหนัง แล้วค่าหนังจระเข้ต้นทุนถูกที่สุดอยู่ที่ 1,000 จริงๆ หนูขาย 1,990 บาท ถ้าพูดถึงแล้วอ่ะมันเป็นราคาที่ถือว่าต่ำกว่าต้นทุนมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าเราหาวัตถุดิบที่เป็นของแท้ที่สวยมากไปได้ในราคาเนี้ย น้องเอ๋ก็ขายกับพี่ๆราคานี้ไม่ได้นี่นะ เพราะว่ามันทำยาก ทำยากจริงต้นทุนสูงแล้วไหนจะใส่สะพายอีกอะใส่สะพายที่เป็นสายหนังจระเข้ดูนะคะว่าน้องเอ๋น่ะใส่วัตถุดิบให้กับพี่ๆเยอะขนาดไหน ไปต่อกันที่สีต่อไปสีแดงสดค่ะ สีแดงสดสวยและงดงามทุกสีเลย น่ารักคุ้มค่าต่อการใช้งานสารพัดประโยชน์นะคะ พี่ๆดีไซน์เรียบหรูดูดีนะคะแล้วก็ตอบสนองกับการใช้งานได้ดีมากๆเลย ถ้าพูดถึงค่าแรงใบนี้พี่ๆคิดว่าจะเท่ากับใบอื่นไหม <laughs> งานยากกว่าเยอะ ยิ่งงานที่มีช่องใช้งานเยอะๆนะคะ เป็นงานยาก เป็นงานยากเพราะฉะนั้นช่างต้องเก่ง ต้องเก่งไม่พอค่าแรงต้องสูงด้วย เห็นถึงความจริงใจและความตั้งใจไหมคะ ที่น้องเอ๋ใส่วัตถุดิบให้กับพี่ๆแบบไม่ยั้งเลยนะคะ ไม่มีใครกล้าใส่ให้เยอะขนาดนี้แล้ว น้องเอ๋ทำให้กับพี่ๆด้วยความรักและเคารพพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยากได้สีไหนพี่ๆทักมาค่ะ สีละ2ใบนะคะ มาต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีน้ำเงิน โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า สีน้ำเงิน โอ้โอ้สีน้ำเงินคือสีที่สะพายออกมาแล้วสวยจึ้งโอ้โอ้ทุกคนค่ะ สวยจึ้งมาก แล้วสังเกตที่หนังให้ดี หนังที่น้องเอ๋ใช้ หนังที่น้องเอ๋คัด มาให้กับพี่ๆ เป็นหนังสวยเกรด A หนังสวยเกรด A แผลต้องไม่เกิน 3% และต้องไม่ลึกและต้องไม่ยาว นะคะการที่จะหาหนังจระเข้ที่ไร้ร่องรอยในการใช้ชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ค่ะใบละ10 ล้าน20 ล้านก็มีโดยธรรมชาติผู้หญิงที่เป็นนางงามระดับโลกก็ต้องมีมนุษย์ก็มีพี่ๆดูสิเนี่ยโดนเตาอบอบพิซซ่าเห็นไหมล่ะ น้องเอ๋ก็มีเห็นไหมคะนี่คือความงามตามธรรมชาติมันต้องมีแต่มันต้องมีน้อย เน้นย้ำให้ฟังว่าการคัดหนังที่สวยเนี่ยพี่ๆจะได้ไม่โดนหลอกไง แน่นอนว่ามันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ มันเป็นธรรมชาติก็จริง แต่ว่าการคัดให้ได้แบบพิเศษอะ ใช่ไหมมันต้องน้อยคือถ้าเกิดพี่ๆไปซื้อกระเป๋าจระเข้ทั่วๆไปเขาก็ต้องพูดเหมือนน้องเอ๋แหละมันเป็นธรรมชาตินะร่องรอยการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแต่มันต้องน้อยนะคะงานสวยคือมันต้องน้อยและสีต่อไปสีแดงไวน์ เรามีสีละ2ใบจริงหรือเปล่า วันนั้นน่ะเจ๊ได้บางใบก็ได้แค่สีเดียวเองนะ <laughs> พี่ๆขาอยากได้ก็ทักมานะสีแดงไวน์สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่หนังสวยนะพี่ๆงานสวยงานเนี้ยบงานยากงาน5ช่องเนี่ยมันเป็นงานยาก นะพี่ๆนะงาน5ช่อง มันเป็นงานยาก จะทำให้สวยมากต้องใช้เวลานานรอคอยนานและต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์ช่างที่มีความเก่งช่างที่มีฝีมือระดับปรมาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าปกติช่างทั่วๆไปจะให้ทำงานที่มีช่องเยอะๆขนาดเนี้ยน้อยคนที่จะทำค่ะทุกคนค่ะไปต่อกันที่สีเขียวค่ะว้าวว้าวว้าวใบนี้เป็นเขียวโอลิฟนะคะพี่ๆคือสวยทุกสีเลยนะปกติน้องเอ๋จะไม่ได้สีมาเยอะขนาดนี้หรอกไม่ได้มาเยอะขนาดนี้จริงๆนะคะแต่ว่าการที่จะทำให้ได้สีมากขนาดนี้ก็คือต้องเตรียมงานเตรียมสี ลงทุนสี ซื้อสี ก็แปลว่าคือล็อตเนี้ยจะเป็นล็อตที่ลงทุนมากกว่าล็อตแรกๆที่มาเนาะเพราะล็อตแรกๆที่มาจะไม่ได้มีสีเยอะขนาดนี้นะคะล็อตเนี้ยก็คือจะเป็นล็อตที่ลงทุนไปเยอะมากนะคะพี่ๆขาเพราะว่าการทำสีด้วยสีหนังวัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ แต่หนูขายเท่าเดิม ต้นทุนสูงขึ้นถ้าน้องเอ๋ทำสีมากขึ้นเมื่อไหร่พี่ๆรู้ไว้เลยว่าต้นทุนน้องเอ๋สูงขึ้นแต่น้องเอ๋ขายให้ราคาเท่าเดิม 1,990 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลยนะคะมาต่อกันที่สีน้ำตาลบริเวณขาเรียบพี่ขอราคาค่ะซึ่ง พี่ๆขาข้อมูลจะอยู่ในมือถือของพี่ๆทุกท่าน ราคาจระเข้ทั่วโลกเป็นเช่นไรเป็นอย่างไรน้องเอ๋โกหกไม่ได้น้องเอ๋พูดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาเพราะว่าน้องเอ๋พูดเรื่องจริงถูกต้องไหมคะ นี่ค่ะราคา 6,000 290 บาท นี่คือบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรนะคะ คือบริเวณเดียวกัน นี่คือบริเวณเดียวกันเลย พี่ๆจะได้แค่กระเป๋าสตางค์เท่านั้น แต่ของน้องเอ๋พี่ได้กระเป๋าสะพาย พี่ได้สายสะพายที่เป็นสายหนังจระเข้พี่ได้ซับในที่คุ้มค่ามหาศาล แบบที่หางานแบบน้องเอ๋ให้พี่เควนดินหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ช่องสวยๆ สวยๆ สวยๆ จัดให้ในราคาสุดแสนพิเศษนะคะ ใบละ 1,990 บาทครบแล้วทุกสี สนใจใบไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ